รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการรู้ไว้ใช่ว่า วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของวันที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันเลยครับ
ใน1ปีนั้น กฎหมายระบุห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แค่ 5 วัน ซึ่งหากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่ง 5 วันที่ห้ามจำหน่ายได้แก่ 1. วันมาฆบูชา 2. วันอาสาฬหบูชา 3. วันวิสาขบูชา 4. วันเข้าพรรษา และ 5. วันออกพรรษา
อย่าลืมนะครับพ่อค้าแม่ค้าผู้จำหน่ายทุกท่าน โทษมีทั้งปรับและจำคุก ปฏิบัติตามกฎหมายสบายใจที่สุด วันนี้สคด5ราชบุรีต้องลาไปก่อนพบกับรู้ไว้ใช่ว่าในครั้งต่อไปวันนี้ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ